สวัสดีคนดูด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ได้ฝึกงานที่นี่แล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วแบบวันเนี้ยเป็นวันสุดท้ายแต่ว่าที่เนี่ยเขามีเหมือนกับว่ามีบรรยากาศการเลี้ยงฉลองเนาะ
อืมใช่เพราะเหมือนช่วงนี้มันเป็นวันหยุดยาวพี่เขาก็เลยไปฉลองกันเมื่อ
สองวันที่แล้ว
ใช่ใช่ก็คือเรามีฉลองใหญ่กันไปแล้ว
ใช่ ซึ่งถ้าใครอยากเห็นนะครับ เดี๋ยวเราย้อนเวลาไปดูให้
อืม
Insert
วันนี้เป็นวันเลี้ยงส่งน้องๆ intern ของพวกเรานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะเป็นวันหยุดเนาะ แล้วก็วันศุกร์ก็อาจจะมีคนที่ลาหลายคนอะไรเงี้ย เราก็เลยมาเลี้ยงกันวันนี้
ใช่ จริงๆก็คือสองเดือนรู้สึกว่าแบบไม่แน่ใจว่าน้องจะรู้สึกเหมือนพี่ไหมว่าแบบเวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกิน ก็เร็วเร็วอยู่นะ ใช่เพราะจริงๆก็แบบอยากให้แบบสองเดือนที่ผ่านมาเนี้ยแบบเราได้รู้ว่าแบบเอ้ยชีวิตการทำงานจริงๆมันเป็นยังไงบ้าง จริงๆก็อยากรู้ว่าแบบเออเราแบบได้ตอบโจทย์อะไรของเราไหมมีอะไรที่แบบเออยังอยากแบบเรียนรู้เพิ่มเติมอีกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือคำถามหรือเปล่า
เออ คำถามคำถามคำถาม
อ๋อ นี่คือคำถามอ่ะมีใครอยากจะตอบไหม
<laughs> ใจเย็นนะ
ถ้าถ้ามีอะไรอยากจะแบบอยากจะลอง explore อยากจะดูว่าแบบทำอะไรเพิ่มได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ทักพี่ๆมาได้เสมอ จริงๆน้องๆก็ยังอยู่ใน Discord เราอยู่ ก็สามารถที่จะแบบแวะเวียนเข้ามาคุยกันได้นะคะขอบคุณน้องๆแล้วกันค่ะขอบคุณน้องๆมากๆสำหรับสองเดือนที่ผ่านมานะคะ
โอเค ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
ก็อยากให้อยากให้คิดว่า มาเป็นเหมือนเรามาเป็นส่วนหนึ่งของ Skooldio แล้วเนาะแบบ once a Skooldio ก็ always a Skooldio นะคะ เราเข้ามาคุยกับพี่ๆได้เสมอ เออก็อยากให้แบบว่าเพื่อนๆที่เจอตรงนี้ก็เป็นเพื่อนๆกันต่อไป พี่ๆที่เจอตรงนี้ก็ยังเป็นพี่ๆของน้องๆต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
อยากอยากถามเพื่อนๆกันหน่อย เหมือนวันนี้เราจะมานั่งคุยกันมากกว่าเนาะ เพราะว่าทำงานมาหนึ่งถึงสองเดือนแล้ว
อืมอืม
อยากจะมานั่งคุยกันว่าแบบว่า หนึ่งถึงสองเดือนอะเป็นยังไงกันบ้าง จากที่ทำงานกันมา
อืม
แบบตรงตามที่เราคาดไปไหมตั้งแต่แบบตอนสมัครเข้ามาแรกๆ
อืม
อืม
ก็ดีครับ ก็รู้สึกว่าทำงานที่นี่ได้ทำอะไรเยอะดี อาจจะแตกต่างจากที่ได้ยินจากเพื่อนๆมาว่าแบบบางคนก็อาจจะสบายชิลๆแต่ที่นี่รู้สึกว่าแบบได้ฝึกก็เหมือนกับได้ทำอะไรออกมาจริงๆ
อุ่นล่ะอุ่นล่ะเป็นไงบ้างหนึ่งถึงสองเดือนตามคาดไหมหรือว่าเกินคาดกว่าที่เราคาดไว้อีกว่าจะทำงานประมาณนี้
อ่า อืม ถ้าพูดตามตรงเหมือนเราไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นอะ
อืมอืมอืม
เหมือนก็แค่แบบมาฝึกพอมาฝึกที่ Skooldio ใช่ปะก็รู้สึกว่าแบบเหมือนแบบความกระตือรือร้นที่ตอนแรกมันไม่มีอะมันก็เริ่มรู้สึกว่าแบบทำงานก็สนุกดีเหมือนกันเริ่มรู้สึกแบบเอ้ยพี่ๆเขาทำอะไรอยากรู้แบบอยากลองทำอันนั้นก็ไปบอกพี่เขาพี่เขาก็เอามาให้ทำอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเออมันก็สนุกเหมือนกันนะมันไม่ได้น่าเบื่อแบบที่เราคิดเอาไว้ตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยอืมก็แบบค่อนข้าง
อืม อืมอืม
positive มากคือถ้าถามว่าเป็นไปตามคาดหรือเกินคาดก็เกินคาดละกันอืมใช่ประมาณนั้น
อืม สำหรับเราเราแบบเกินคาดเหมือนกันที่พี่เขาแบบเขียนไว้ว่าแบบว่าจะได้ทำอะไรบ้างแต่ตอนแรกนู้นเลยตั้งแต่แบบสมัครสัมภาษณ์อะไรเงี้ยอย่าง marketing เงี้ยมันก็เขียนแบบทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยเนาะเขียนอย่างนั้นเป็นหลักซึ่งแบบพอมาจริงๆแล้วเราได้ทำมากกว่านั้นมันได้อะไรมากกว่าตรงที่เขาเขียนไว้อะเออแล้วมันก็รู้สึกว่ามันก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆในการทำงานแล้วแบบวันจริงๆแล้วเราก็ทำงานที่แบบไม่ได้เหมือนกันเนาะ
อืม อืมอืม
เออมันก็มีความสนุกกันตรงนี้แบบว่าทุกคนต่างมีงานของตัวเอง
ใช่เหมือนงานที่เขาแจกมันก็จะ based on ความชอบที่เราบอกเขาตอนแรกอะไรเงี้ยว่าเราอยากลองทำอะไร
เขาก็จะแบบพยายามหาอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งที่เราอยากทำมาให้ทำก็ดีนะ
อืมอืม อืม
อืมอยากรู้ว่าประทับใจพี่คนไหนเพราะว่าจริงๆแล้วเราทำงานก็ร่วมกับพี่เนาะถามแบบเรามีอะไรเราก็ถามพี่ๆกันซึ่งทุกคนเนี่ยน่าจะได้คุยกับแบบพี่ๆหลายๆคนแล้ว
อ๋อ โอเค
อ่าอยากรู้ว่าเอางี้ไหมเลือกสักหนึ่งคนงั้นเอากูก่อนแล้วกันกูขอ
ใช่แล้ว
อืม
แบบเป็นสองคนแล้วกัน
อืม
พี่โก๊ตกับพี่เอกก็ประทับใจพี่สองคนนี้เพราะว่าเราทำงานกับเขาเยอะสุดแล้วก็คอยให้คำปรึกษาเยอะสุดช่วงแรกเราทำงานกับพี่โก๊ตบ่อยมากซึ่งงานของเราก็คือแบบแรกๆก็คือเขียนคอนเทนต์เนาะเป็นหลักมันมีการต้องปรับแก้กันอยู่เสมอๆเนาะเพราะว่าเราทำไปแล้วเราก็ให้พี่เขา feedback กลับมาตลอดเราก็รู้สึกแบบว้าวกับเขามากเลยเพราะว่าแบบเขาเก่งมากแล้วเขาแบบสอนเราเยอะมากว่าแบบว่าเออมันต้องทำอย่างนี้นะหนึ่งสองสามสี่เขาก็พยายามแบบโยนเทคนิคมาให้เราทำให้เราแบบได้เรียนรู้อะไรจากพี่เขาเยอะมากอันนี้คือพี่โก๊ตส่วนพี่เอกก็คือหลังๆเรามาทำเกี่ยวกับ media มากขึ้นพี่เอกเขาก็จะแบบให้คำแนะนำตลอดมันต้องมีแบบขั้นตอนอะไรบ้างมันเป็นสิ่งที่ใหม่อะสำหรับเรามากแต่พี่เขาพยายามแบบ
อืมอืม
support เต็มที่แล้วเขาพยายามแบบให้กำลังใจตลอดนะว่าแบบว่าเออเราว่าเราเก่งมากเก่งมากอย่างเงี้ยทำให้เราแบบรู้สึกขอบคุณพี่เขาที่แบบทำให้เราแบบรู้สึกแบบมั่นใจในการทำงานมากขึ้นอ่ะ
อือหือ อืมถ้าใครเคยดู อี พี ก่อนๆของเราเนี่ยก็จะรู้นะว่าพวกเรามีพี่บัดดี้ถ้าถามว่าพี่ที่ประทับใจที่สุดของคุณก็ก็คือพี่บัดดี้ของคุณชื่อพี่วิวนะคะเหมือนพอเป็นพี่บัดดี้ใช่ปะก็เลยคุยกับพี่เขาเยอะแล้วก็ถ้าเป็นในด้านของการทำงานคือมันจะมีที่เราทำคอนเทนต์ใช่ปะแต่ว่าคอนเทนต์ที่เราทำอะก็คือจะเป็นคอนเทนต์ขายคอร์ส
อืม
ซึ่งคอร์สของ Skooldio มันจะค่อนข้างเฉพาะทางแบบเป็นคอร์ส ยู เอ็กซ์
อือฮะ
Designer อะไรอย่างเงี้ยที่แบบแต่คือเราอะไม่ได้เป็น ยู เอ็กซ์ ไงเราแบบเราเรียน
อืม
Marketing แล้วแบบถ้าเราจะไปทำคอนเทนต์ของ ยู เอ็กซ์ อะโดยที่เราแบบไม่ได้เข้าใจคอนเซปต์ของ ยู เอ็กซ์ จริงๆอะมันก็แบบไม่ได้ถูกปะเออแล้วทีเนี้ยก็เลยแบบเหมือนไปปรึกษาพี่เขา
อืม
แล้วพี่เขาก็เลยพาเราอะไปคุยกับดีไซเนอร์เลย แล้วแบบไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแบบหลายครั้งมากเหมือนแบบเอออยากรู้ใช่ไหมงั้นก็ไปถามไปถามคนที่รู้เลย ชอบตรงที่แบบเหมือนเขาแบบไม่ได้ว่าแบบให้ไปหาใน Google หรืออะไรแต่เขาแบบพาเราแบบไปคุยกับพี่ๆในทีมอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าของเราเราเราเป็นสองคนเหมือนกันเหมือนกับว่าเราอะทำงานกับมีพี่หน่อนกับพี่ตี้
อืม
อืม
เออใช่ก็แบบว่าเหมือนพี่ตี้เราทำงานด้วยบ่อยใช่ไหมก็คือแบบเราจะค่อนข้างชื่นชมในด้านการทำงานของเขาแบบเขาเป็นคนที่เก่งมากๆตอนที่เราเข้ามาตอนแรกเราเอาจริงๆแบบเราแอบ self ประมาณนึงอะแต่แบบรู้สึกว่าพอมาทำเรื่อยๆแล้วอะรู้สึกเหมือนเราแบบรู้สึกตัวเล็กลงอะ
อืมอืมอืม
แบบเหมือนในโลกการทำงานจริงๆแบบเราแม่งไม่ได้เก่งเลย
อืม
แล้วเขาก็แบบสอนแบบให้รู้อะไรหลายอย่างมากๆ ใช่ส่วนพี่หน่อนก็จะเป็นแบบเป็นชื่นชมในอีกแง่หนึ่งใช่ว่าแบบเขาเป็นส่วนที่ทำให้ culture ของที่นี่ดี
อืม
เขาเป็นคนที่แบบ friendly แล้วก็แบบใส่ใจลูกน้องทีมอะไรอย่างนี้
จริงจริง
Intern ทุกคนจะต้องทำคอนเทนต์ลง Facebook แบบเขียนโพสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนที่มาช่วยดูเนี่ยก็คือพี่เจน เวลาเราเขียนคอนเทนต์ไปอะด้วยความที่เราแบบไม่ได้ professional ด้านการเขียนขนาดนั้นนะมันก็จะมีคำที่แบบไม่ค่อยเหมาะสมหรืออะไรเงี้ยหรือว่าใช้คำนี้จะดีกว่า หรือว่าแบบเวลาตั้งชื่อหัวข้อแบบตั้งยังไงให้มันแบบ
ดูเด่นฮุกคนได้
เออ เออ ใช่ก็คือแบบพี่เจนก็จะเป็นคนช่วยแก้ช่วยปรับอะไรตรงนี้ให้ ก็ขอบคุณพี่เจนค่ะ
เฮ้ยเราเขินทำไมอ่ะ <laughs>
ว่าย่อ วันนี้เป็น vlog เกี่ยวกับนักศึกษาฝึกงานเนาะก็จะมาคุยเกี่ยวกับการฝึกงานนิดนึง
อืม
จะบอกว่าวันนี้ก็เป็นการทำงานก็คือประมาณว่าสองเดือนแล้วสองเดือนเต็มเลยด้วยซ้ำไปจะถามพี่หน่อนว่าทำงานกับนักศึกษาฝึกงานที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
อืม ก็จริงๆน้องๆก็พูดกันไปเยอะแล้วเนาะว่าแบบในมุมของน้องๆมันคืออะไรเนาะแต่ว่าถ้าในมุมของพี่ๆเลยเนี่ยเรา treat น้องๆเหมือนเป็นพนักงานคนหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามามาถึงปุ๊บก็จะมีโปรเจกต์ของตัวเองที่ต้องทำมีความรับผิดชอบของตัวเองที่ต้องดู แล้วก็รวมไปถึงอาจจะมีการจัด training ให้เนาะเพราะว่าเราก็รู้ว่าโอเคน้องๆเพิ่งเข้ามาน้องๆไม่เคยทำงานมาก่อนเนาะเราก็ให้ training ในส่วนที่จำเป็นก่อนอ่ะอย่างของ Marketing ก็จะมีในมุมของ Content Marketing คืออยากให้น้องๆรู้ว่าการทำ Marketing อ่ะมันมีหลายแบบ อยากจะให้น้องๆเนี่ยได้เข้าใจบทบาทของ Digital Marketing มากขึ้น เสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไปทำตามโปรเจกต์ที่ตัวเองโดน assign มา
ถ้าสนใจเนี่ย Skooldio เนี่ยเปิดรับสมัครช่องทางไหนบ้างหรือว่าเวลาใดบ้างสามารถบอกได้ไหมครับตอนนี้
ได้ค่ะ คือปกติเราจะเปิดเป็นรอบๆอยู่แล้ว ถ้าเปิดรับสมัครจริงๆเนี่ยจะเป็นช่วงต้นต้นปี ก็ลองดูในเอ่อ Facebook ของ Skooldio ได้นะคะ แล้วก็ช่วงเวลาฝึกงานก็จะเป็นช่วงเดือนมิถุนาถึงจบกรกฎาคมสองเดือน ใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วระหว่างนี้ถ้าสมมติว่ามีใครสนใจอยากจะแบบว่าเฮ้ยลองมาฝึกงานในมุมของแบบเฮ้ยมาทำเป็นพาร์ทไทม์ไหมระหว่างนี้โดยที่ไม่ใช่โปรแกรมฝึกงานจริงๆอะค่ะ ก็สามารถสมัครเข้ามาได้เช่นกัน ใช่แต่ก็อาจจะไม่ได้มีแบบไม่ได้มี training ไม่ได้มี pairing กับพี่ๆอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่าจะเป็นได้ลองทำงานจริงๆเลย
ก็ขอบคุณพี่หน่อนมากนะครับ ถ้าใครมาสัมภาษณ์เนี่ยจะเจอหน้าพี่หน่อนอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่แล้วค่ะใจดีค่ะบอกเลย
ใช่ ใจดีไม่ต้องกดดันนะครับ
<laughs>
เป็นสองเดือนที่คิดว่าเป็น starter ที่ดีมากๆ แล้วก็จะแบบจดจำความรู้ที่ได้ประสบการณ์ที่ได้หรือว่าแบบ feeling ความรู้สึกแบบนี้เอาไว้เป็นแบบกำลังใจในการแบบทำงานครั้งต่อๆไปข้างหน้าในอนาคตค่ะ
รู้สึกว่าไม่ผิดหวังที่มาฝึก
อืม
อืมรู้สึก happy
จริงๆอืม
แบบได้ทำงานโอเคอาจจะมีบ้างที่เหนื่อยแต่ก็แบบรู้สึกสนุกรู้สึกว่าไม่ผิดหวังที่แบบเออได้ได้ลองมายื่นที่นี่ใช่ก็แบบถ้าเพื่อนๆสนใจแบบอยากฝึกงานสนุกสนุกไม่เครียดโอเคอาจจะมีเครียดบ้าง <laughs> ก็แบบอยากให้เก็บ Skooldio ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
ใช่
ครับ
อืม
ค่ะ รับรองว่าแบบ culture คือดีจริงๆ
จริงรับประกัน
ดีมากๆ
รับประกันครับสามเสียงเลย
มากๆมากๆ